สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านโนนสมบูรณ์ของเฮาเนาะค่ะ พี่น้องมื้อนี้มาพบกับช่องสาวอุดรซีรีส์เนาะค่ะ สาวอุดรสิพามาตำบักฮุงเนาะค่ะ พี่น้องมาเด้อ ฟักบักฮุงก่อน <laughs> มื้อนี้วันหยุดของสาวอุดรนะคะ พี่น้องอยากกินตำบักฮุงแห้ง ก็เลยไปซื้อบักฮุงมาค่ะพี่น้อง ฟักเอาได้มันค่อยแซ่บฝานบักฮุงนี่ต้องฝานเป็นตอนโคโลเคเลเด้ ทางอื่นเอิ้นตอนโคโลเคเลบ่ค่ะ คนอุดรเอิ้นตอนโคโลเคเล โคโลเคเลแปลว่าจั่งใดวะเต้ นี่ ตอนใหญ่ๆ ตอนใหญ่ๆ ตอนบ่เท่ากัน
นี่เด้อพี่น้องใส่กระเทียม ใส่พริกลงไปเลยจ้า เยอะๆ ใส่เผ็ดๆ โอ้ เดี๋ยว อันนี้ผงชูรสนะคะ ผงชูรสเท่ากับใส่ลงไปลดหน่อย อันใส่หน่อยแซ่บหน่อยก็ใส่หลายแซ่บหลายเนาะค่ะ ก็ต้องใส่หลายๆ น้ำตาลนิดนึงนะคะ ตำตัวบัดนี้พี่น้อง
สากกับเครื่องเครื่องเด้อ โอ้ ลืม ถั่วฝักยาวเนาะค่ะพี่น้อง มันก็สิมั่วซั่วแบบนี้แหละค่ะพี่ อุ้ย ทำไมบักเขือคือแก่แท้ แก่ปานพวนสาวอุดรเนาะ บักเขือนี่ก็ได้ ตุ๊ดจี๊ดเลยนี่พี่น้อง ตุ๊ดจี๊ด ของแซ่บเนาะค่ะ อันนี้บ่แม่นปูนาเด้พี่น้อง ปูทะเลบ่ แซ่บเบลอเบิ่ง อ๋อ ปูแม่ สดมาก เอาหนวดมันออกนิดนึงเด้อนี่ อย่าใส่เบิด พี่น้อง น้ำลายแตก น้ำลายแตกแล้วจ้า นี่ ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือนางเอกของเรา นี่ ส่ำนี้ก็เต็มครกละ ใส่ไปเลย แล้วก็บักนาวนิดหนึ่ง บักนาวนี่บ่ต้องบีบเด้อค่ะ ก็แล้วแต่เนาะคนมักกินอัน ส้มกะบีบคนมักกินรสชาติบ่เปรี้ยวกะบ่ต้องบีบเนาะค่ะสาวอุดรบ่มักกินส้มตำเปรี้ยว มักกินเค็มๆหวานๆนี่ ที่ขาดไม่ได้นะคะ อันนี้ก็คือน้ำปลาร้า แม่อีพิมเนาะ อันนี้ก็คือแซ่บก็เลยบอกต่อเนาะค่ะพี่น้องผู้ใดตำก็แซ่บ ขันใส่น้ำปลาร้าปลาร้าว่าซั่นขันใส่น้ำปลาร้าแม่อีพิมจัดไปเลยจ้ารับรองไม่เค็ม ไม่เค็มค่ะรับรองได้สาวอุดรกินเบิดหลายขวดแล้ว แล้วก็ น้ำปลานิดนึงนะคะน้ำปลานี่แซ่บแซ่บพี่น้องผู้ใดอยู่เยอรมันซื้อกินเด้อ ของแซ่บกับบอกต่อค่ะนี่บ่เหม็นไหมฝรั่งก็กินได้นี่ มันบ่เหม็นแบบว่าบ่เหม็นออกเค็มนะฝรั่งก็มักเด้ ให้ฝรั่งกินได้นะคะ ว้าย <laughs> sorry นะคะพี่น้อง เมื่อกี้สาดเกือบตำนาสาวอุดร น้องแล้วแล้วโอ้ยซิมก่อนซิมก่อน พี่น้อง บ่เคยตำบักหุ่งแซ่บปานนี้จักเทื่ออันนี้บ่อีหลีเด้นี่บ่ได้บ่เล่น Rush Rush คัก Rush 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 ซิมอีกคำหนึ่ง มัน Rush มากบอกเลย ซุปเปอร์ พี่น้องมาเดินมากินกัน ส้มแขวแล้ว ส้มปากแล้ว แซ่บ อันนี้นี่ ทอดส้ม ทอดส้มหมูเนาะค่ะ ขนมจีนแห้งเนาะค่ะ เอามาต้ม ต้มประมาณ 10 นาที ยั่วๆ สักบ่บ้าง อันนี้ แหนมหมูค่ะเอาไปทอดก่อนเนาะ คันผู้ใดมากินดิบกะกินดิบเนาะค่ะคันผู้ใดมากินสุกกะทอดก่อน ประมาณ10 นาทีอันนี้สาวอุดรทอดในหม้อ ทอดไร้น้ำมันเนาะค่ะ รส ยั่วๆพี่น้อง กินไปเลยคำใหญ่ๆ พี่ปู ดูที่กระปู เลิศ ตำบักหุ่งใส่บักพริกแห้งบ่เผ็ดเด้มันจะหอม คันเฮาตำใส่พริกสดนี่มันจะออกกิน คิ้วๆเนาะ คิ้วพริกสดนะ ก็ต้องอีปู ต้องดูดค่ะ พี่น้อง ตอนสาวอุดรเป็นเด็กน้อยเนาะ แม่บ่อยู่ แม่ไปเฮ็ดงาน แม่ไปไฮ่ แม่ไปไฮ่ บัดทีนี้ช่วงปิดเทอมนะ มีแต่เด็กน้อยเด้ พากันเล่นเด็กน้อยแบบว่ารุ่นราวคราวเดียวกันจั่งซี้นะแหม พากันไปนำท่งนาเขาเจ้าเนาะ ท่งนาเขาเจ้าล่ะมันจะอยู่ข้างนอกหมู่บ้าน เพิ่นก็จะเปิดน้ำใส่นาใส่หยังซี้นะ โอ้ย พากันไปเล่นน้ำ มันก็จะมีคลองอยู่ข้างหน้า พากันไปเล่นน้ำ ไปจับอีปูแหม อีปูอยู่นำท่งนาน่ะ ปูนาบ้านเฮาล่ะพี่น้อง ช่วงเพิ่นดำนามันจะออกหลายเนาะ พากันไปหาจับเอาอีปูเนี่ย กับหมู่ แล้วก็อยู่หลังบ้านสาวอุดรเนาะ แม่ลาวก็จะปลูกบักหุ่งไว้ มีบักหุ่งบัดทีนี้ เอาอีปูนาแหมพี่น้อง บ่ได้ดองเด้ เอามาตำกินใส่กับตำบักหุ่งแบบนี้ล่ะ ใส่กับบักหุ่งเนาะ เลิศตอนนั้นน่ะ แบบว่าปูดิบเด้ พากันกินปูดิบตั้งแต่เด็กน้อยแล้วเด้ พวกสาวอุดรน่ะ เลิศมาก แต่น้อยๆ ปิดเทอมกะพากันไปเล่นนอกหมู่บ้านกัน แถบนอกหมู่บ้านมันก็จะมีอันป่าหน่อไม้ของเขาเจ้าปลูกเด้ <laughs> เด็กน้อยเนาะ บ่ฮู้เรื่อง พากันไปเด็ดเอาอันหน่อไม้เขาเจ้าแหม แล้วก็เอามาแกงกินกับตำบักหุ่ง บ้านเฮาเนาะมันหาได้เบิด ใบยานางก็มี มีหน่อไม้ก็แกงได้เนาะ ยานางเฮาก็หาเอานำสวน บักพริก บักเขือ แต่กี้นี่บ่มีบักเขือเล่นดอกพี่น้อง แต่กี้รู้สึกว่าบักเขือเล่นมันสิแพง อยู่นำบ้านก็จะปลูกบักอันเขืออิหยังเกาะ หน่วยส้มๆ แหม หน่วยสีส้มๆ แดงๆ อะ หน่วยน้อยๆ อะ บักเขืออิหยังน้อ คิดชื่อบ่ออก สาวอุดรคิดชื่อบ่ออก ขอโทษเด้อ แต่คิดว่าพี่น้องน่าจะรู้ บักเขือแก้วบ่ น้อยๆ สีแดง สีส้ม สีเขียว สีเหลือง บ่ได้ใช้เงินจักบาท กินแบบนี้นะ ตอนอยู่บ้านเด้อ ตอนอยู่เมืองไทย บ่ถึงตอนที่เป็นเด็กน้อยเนาะ หากินนำหมู่ แกงหน่อไม้ ตำบักหุ่ง กินกันทุกมื้อพี่น้อง ปิดเทอมนี่ได้กินตำบักหุ่งทุกมื้อกับแกงหน่อไม้ บางเทื่อบางบ้านผู้ใหญ่เพิ่นอยู่บ้านเนาะ เพิ่นเลี้ยงหลานจั่งซี้นะ หาหน่อไม้ไปให้เพิ่นแกงสู่กิน เพิ่นก็แกงหน่อไม้สู่เฮากิน ตำบักหุ่งสู่กิน ม่วน สมัยสาวอุดรเป็นเด็กน้อยอะ บักหุ่งกะฟรี พอมาอยู่เมืองนอก บักหุ่งก็ได้ซื้อกิน <laughs> บักหุ่งอยู่เมืองนอกพี่น้อง คือทองคำนี่แหละ แพง ขาอีปู น้ำปลาร้าแม่อีพิมพ์เนาะ แซ่บอีหลี บ่ต้องใส่หยังหลายเลย นัวอยู่แล้วแหม จะดูอีปูให้กิน เออ สิดูอีปูให้เบิ่ง โอ้ย ซอรี่ บ่ผิดบ่ถูก ตื่นเต้น ผู้ใดเคยกินอัน ตำหยังวะ ป่นปูหินแหม ปูหินนี่มันยังบ่ได้อยู่นำทุ่งนาเด้ เพิ่นไปได้มาแต่เทิงภูเทิงผาพุ้นน่ะ มันจะเป็นปูหิน ปูแบบตัวใหญ่ๆ กระดองมันจะแข็งๆ แล้วข้างในไข่มันน่ะสิหลายๆ เพิ่นสิแกะเอาไข่มันออกมา แล้วเพิ่นก็สิตำๆๆ เนาะ ตำให้มันแหลก เทิงขาเทิงหยังมันแหลก แล้วเพิ่นก็สิปั้นเอาแต่น้ำมันแหม ปั้นเอาน้ำมัน นัวนัวพี่น้อง แล้วเพิ่นก็เอาไปคั่ว คั่วใส่พริกป่น ใส่ข้าวคั่ว ใส่บักนาว ใส่ผงชูรส ใส่น้ำปลา ใส่ปลาร้า เลิศ กินกับอันข้าวเหนียวเนาะ จ้ำข้าวเหนียว จ้ำ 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 ใหญ่ขึ้นมาบ่เห็นหรอก ปูหิน บ่ค่อยเห็น แต่เป็นเด็กน้อยอะ ปีนึงได้กินเทื่อนึง พี่น้อง สาวอุดรสิได้ปิดคลิปละ แบตสิเบิด กินโซ่อีกคำหนึ่ง ยั่วๆ อีกคำหนึ่ง บักพริกนี่บ่ต้องเคี่ยวออกเลย มันบ่เผ็ด ดูดขาปูให้เบิ่งอีกก่อน จักหน่อย เสียงดูดอีปูดไหม เสียงดูดอีปูด โอ้ย มื้อนี้เป็นหยังคือเว้าผิดเว้าถูกพี่น้อง เสียงดูดอีปูหั่นดอก เสียงดูดอีปูดว่าซั่น เงือดเจ้าของ สาวอุดรตัวน้อยอยู่เด้ แต่ว่ากินหลาย ก็เลยมีหน้าท้อง ตัวน้อยนี่หมายความว่าตัวเตี้ยเด้ บ่แม่นว่าตัวสูง แล้วก็กินหลายพร้อม คันเป็นตำบักหุ่งแกงหน่อไม้สิกินหลายๆ บ่อิ่มจักเทื่อ มักแฮง มักกินตำบักหุ่ง มักกินตำบักหุ่ง แกงหน่อไม้ แกงเห็ด ปาด ตอนนี้ อีกจักหน่อย แป๊บเหลืออยู่หน่อยนึง ดูดอีปูตอนนี้ให้เบิ่งก่อน เดี๋ยวจะปิดคลิปแล้วเนาะค่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ มาแบบร้อนๆ นะ บ่ค่อยมีคอนเทนต์ ว่าสิเฮ็ดอิหยัง คิดคอนเทนต์มื้อนั้นเลยเนาะค่ะ นี่เด้อ สาวอุดรก็สิขอลาไปด้วยอีปูตอนนี้เนาะค่ะพี่น้อง จะขอลาไปเท่านี้นะคะ จั่งใดก็ฝากติดตามช่องของสาวอุดรซีรีส์แหน่เด้อค่ะพี่น้อง ตอนนี้มีคนติดตามอยู่ 71 คนเพียงเท่านั้นค่ะพี่น้อง เพียงเท่านั้น จั่งใดก็ฝากติดตามคลิปสาวอุดรซีรีส์แหน่เด้อค่ะ ให้มันได้หลายกว่า 71 คนเนาะค่ะพี่น้อง ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ